งานโซลาร์เซลล์เนี่ยเราทำไว้ที่ประมาณ 3 กิโลวัตต์ จะประกอบด้วยแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยทั้งหมด 7 แผง ก็คือเซลล์ในตัวของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจะประมาณไม่น้อยกว่า 72 เซลล์ต่อ 1 แผงนะครับ และขนาดจำนวนวัตต์ก็คือ 440-450 วัตต์ ก็ได้มอกนะครับตามมาตรฐานอุตสาหกรรม กรอบแผงเนี่ยก็เป็นอลูมิเนียม anodize แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตัวของอินเวอร์เตอร์กับตัวของจุดต่อ junction box ต่างๆเนี่ยก็คือเราใช้อุปกรณ์ที่มีความแข็งแรงทนทาน ชุดอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับก็คือผ่านมาตรฐาน IEC Standard แล้วก็ NEMA PEA ทั้งหมด จ่ายไฟทางด้านแรงดัน output ที่เรียกว่า MPP โวลต์เนี่ยอยู่ที่ 70 โวลต์ แล้วก็แรงดันสูงสุดอยู่ที่ 560 โวลต์ ฝั่ง output อยู่ที่ 3,000 วัตต์ต่อ 1 ตัว กระแสที่จ่ายให้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14 แอมป์ มีเรื่อง Surge Protection ป้องกันความเสียหายของตัวอุปกรณ์ อินเวอร์เตอร์เนี่ยสามารถมีพอร์ตสื่อสาร RS485 เข้าไปในระบบ IoT เพื่อที่จะโชว์ status ของกระแสไฟฟ้า แล้วก็อุปกรณ์ภายในตัวโซลาร์เซลล์ว่ามีปัญหาหรือเปล่า สามารถที่จะแจ้งไปในตัวของ IoT เราให้รับทราบได้